สวัสดีตอนเช้าๆครับ8 โมงแล้วครับกับอากาศที่อึมครึม คอยดูฝนครับจะตกแลไม่ตกแลแล้วครับ อยู่ที่เก่าแล้วครับไอ้ ครัวกระบานผมครับ
สวัสดีครับ
น้องเชฟตั้งกระทะทำไมครับวันนี้
วันนี้ผมจะมาทำหอยครับ
ไอ้ ผัดหอย ตลับเนาะ
ครับ
นี่ครับหอยตลับพวกกันมาจากชลบุรีครับ หอยตลับครับสมัยแต่ก่อนผมก็ไปหาตอนผมอยู่ชลบุรีครับ ก็นี่ครับหอยแมงภู่พวกกันเอามาฝากครับมาจากชลบุรี ขั้นตอนแรก นายหน่อยเอาใส่น้ำปลาไอ้น้ำมันพืช
น้ำมัน
ไม่ต้องใส่หลายเด้อพอ ใส่ตรงเดี๋ยวรอให้น้ำมันมันร้อนทีนี้แล้วนายเนาะ
ครับ
ตามด้วย พริกแกง
พริกแกง
นายใส่ค่อยๆชอบเผ็ดไหม
ไม่
โอเค พักให้ลูกชายครับของมีนิดเดียวเลยให้ลูกชายกิน คนเข้ากันก่อน คั่วพริกให้มันหอมเนาะนายเนาะ ใช่ไหมครับต้องคั่วพริกให้มันหอมก่อนใช่ไหมนาย
ครับ
นี่จะได้รสชาติ แล้วก็ฝึกให้เขาทำเลยครับ โอเค ใส่หอยตลับลงไปเนาะนายเนาะพระเอกของเรา สดๆจากชลบุรี
ครับ
คนนาย คนดีๆนายคนไปเลยคนไปเลยไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งพ่อบอกก็ทำอะไรไม่ต้องเก่ง ครับไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง นี่แหละ เดี๋ยวนายคนแบบนี้เลยไม่ต้องเก่งคนแบบพ่อใช่ไหม นี่แหละเอา จำได้ไหม นี่ครับหอยตลับ สมัยผมอยู่ชลบุรีผมก็ไปหากันว่างๆจากงานก็ไป พอน้ำลงเองก็เดินลงทะเลไปก็ไปขูดเอาครับเอาช้อนไปขูดหรือมีดอะไรก็ได้ครับไปขูดเอา หอยตลับ คนทั่วๆครับฝึกให้ลูกชาย ย้อนน้ำนี้แล้วนายเนาะ
ครับ
เราเอาน้ำให้ลูกชายก่อนครับ ไม่ต้องใส่หลาย ใช้มันนึกคิ้ว นั่นไง ฝนก็จะตกอยู่ครับ นั่นเลยอ่ะ พอนายไม่ต้องคน จงไว้ให้เดียดเป็นไงน้องเชฟนานๆได้กินอร่อยไหมกล้าว่าอร่อยไหมนี่
อร่อยครับ
หอยตลับเนาะนายเนาะที่พ่อน้ำไม่นายไปจับจำได้ไหม สมัยนายเป็นเด็กหน่อย
จำได้ครับ
ตอนนั้นก็พอ ปิดเทอมก็นำลูก ไปชลบุรีครับนำเขาไปหาหอยตลับ สนุกไปไหนหาหอยตลับ
สนุกครับ
ชลบุรีเนาะ
ครับ
ต้องขอบคุณหมู่กันที่เอามาให้นั่นนะขอบใจหมู่กันเนาะ นี่ครับชีวิตบ้านนอกเองกันนี่อะไรไงสุดยอดละแล้วก็จะนึ่งหอยแมงภู่นะนายเนาะ
ครับ
นี่ครับหอยแมงภู่พวกกันเอามานี่ก็เอามาจากบ้านพวกกันนี่นะครับคนก็บ้านนี่ครับแต่เขาไปทำงาน อยู่ชลบุรี ฝา ซึ่งเดี๋ยวพอดูกันนะฝาซึ่ง ต้องฝาซึ่งมาปิด
ใส่นั่นก็ <coughs> ให้มันหืบแล้วก็เอาไอ้
นั่นแหละเดี๋ยวไอ้ใบโหระพาไปใส่ตอนเสร็จเอาแม่ฝาซึ่งไงเอาแม่ฝาซึ่ง
โหระพาใส่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับฝาซึ่ง
ไม่ต้องฟ้าซึ่งก็ได้ฟ้าหมอก็ได้
ฝาซึ่งแหละ ปิดฝาไปก่อนนายเด้อ
ครับ
ใช้เตาฟืนเตาถ่านผมว่ามัน ได้ไอ้ บรรยากาศดีครับ แล้วรสชาติอาหารของก็จะหอม หอมแบบ กลิ่นไอแบบบ้านนอกเองนะ ใช่ไหมนาย นี่ก็เด็ดใบโหระพาก็ต้นหอมไปแล้วครับ นี่นะครับ ของมันนี่ ต้องคู่ใบโหระพาครับ นี่จะให้แม่ปลูกด้วยเนี่ย ใบโหระพา ไปขุดปลูก แม่ใบโหระพาเหลือก้านมันเอาไปปลูกด้วยไหมเนาะ นี่ครับ ไปปลูก ผมก็แปลกใจนะของมันนี่ต้องใส่กับใบโหระพาเลยใส่ใบนางหลักใส่ใบกะเพรา ไม่ค่อยเข้ากันเท่านั้นเนาะแต่คนที่ชอบเนาะบางคนก็ชอบใส่ใบกะเพราก็แล้วแต่ครับการอยู่กันกินมันไม่เหมือนกัน แล้วพอลองเปิดดูกันนะ เดือดยัง เอ้าใกล้เดือดแล้ว ใกล้แล้วนิดนึง เอานายปรุงรสด้วย เอา
หอย
แล้วพอเปิดจับไปจับไปจับนี่เอาใส่ไป ชอบไงใส่ไงเนี่ย ชอบมากก็ใส่มาชอบน้อยก็ใส่น้อยเนาะนายเนาะ
ครับ
การปรุง ตามด้วย อะไรนี่ ดูนะ
ผงชูรส
ผงชูรสดี
รส ดี
ชอบมากก็ใส่มาชอบน้อยก็ใส่น้อย ปิด ตามด้วย ผงนัว
ผง
ชูรส
ผงชูรส
ชอบมากก็ใส่มาชอบน้อยก็ใส่น้อยเนาะ ตามด้วย
อาปา
น้ำปลาแล้วพอใส่ยังไงแหละเดี๋ยว ไอ้นายใส่ไปนะ พอแล้วก็คนนายคนเข้ากัน
ต้องเยอะนี่ดิ
นี่ครับคนดีๆอย่างพ่อสอนอ่ะ ปิดฝา ไปเอา ไม่ต้องเดี๋ยวจานมีละพอลืมไป ปิดฝารอเดือดนะนายเนาะ ได้ไปเอาช้อนไปช้อนมาชิมให้ท่านผู้ชม เห็น เนาะนี่เอาช้อนไว้นี่ช้อนวางไว้ แล้วพอเปิดฝาด้วย เดือดแล้วครับนี่สุกเลยครับ ใส่พริกของเราเนาะ ใบโหระพาใกล้ ต้นหอมพ่อใส่กันได้พ่อใส่กัน นี่ครับ ชอบมากก็ใส่มาชอบน้อยก็ใส่น้อยแต่ผมชอบใส่หลายครับมันหอมดีว่ะเถอะใบโหระพา เอาไหนคน คนเลยคนเลยเดี๋ยว คน เพราะว่าพัดให้ลูกชายกินนะครับ ก็พัดให้ลูกชายก็ไม่เผ็ดเท่าไรครับ เดี๋ยวพอชิมดูก่อนนะ อู้อร่อยเลยวะลองชิมดูรสฝีมือนาย
อร่อย
อร่อยเนาะนายเนาะ นี่ครับผัดหอยฝึกลูกชายครับ หอยตลับด้วยครับ ด้วยพ่อพี่น้องไหม เอา ตักไหม ตักใส่มา เดี๋ยวพอจับให้กันนะ พอแล้วเดี๋ยวพอเทกันเลย เดี๋ยวจะหนึ่งหอยแมงภู่ต่อเลยครับ นี่แหละครับผัดหอยตลับให้ลูกชาย นี่ครับเรียบร้อย พวกกันเอามาฝาก ต้องขอบใจหมู่กันครับ เอามาฝากอยู่ชลบุรี เชฟ น้องเชฟ ชิมดูหน่อย เออ ตักข้าวมาแล้ว นะ เออ เออ เอา ตักให้ท่านผู้ชมดูได้ เออ กินไปเลย เออ เป่าได้นะนาย เห็นไหม
แซ่บหลาย
ฝีมือของเชฟเนาะ
ครับ
เอา ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสำหรับการชม
ขอบคุณครับที่ว่าคำชมครับ
เออ
บ๊ายบาย
โอเคครับ นี่ครับ อยู่บ้านเอง